Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัด
ข้อห้ามคืออย่าไปตลาดตอนกลางวันโดยเฉพาะไปตลาดสดที่ต้องไปเดินลุยแบบนิ่มนะคะ ที่ต้องไปเนี่ยเป็นเพราะว่ากรุณากับจ้อเขาจะทำบาร์บีคิวทานกัน แล้วก็บอกว่ากรกฎคุณไปช่วยซื้ออาหารทะเลเพิ่มซิปรากฏว่าก็ไปได้หอยแมลงภู่มาค่ะคุณผู้ชม ไอตอนเลือกเนี่ยก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมหอยตอนบ่ายๆเนี่ยมันมีลักษณะแตกต่างไปหรือเปล่า คือบางตัวเนี่ยก็ปากอ้า บางตัวก็ปากปิดอย่างนี้ เราคนซื้อก็โกยโกยโกยมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม หอยปากอ้ากับหอยปากปิดเนี่ยมันมีความต่างกันยังไงคะ เรามาดูคำตอบกันนะคะในช่วงหน้าค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่
เวลาที่เราไปเดินตลาด ซื้อหอยกลับมาทำอาหารที่บ้านนะคะ เราอาจจะสังเกตเห็นว่าหอยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยปิดอยู่ แต่พอเราเอามันมาผ่านความร้อนหรือประกอบอาหารมันกลับเปิดออกเอง ทำไมคะ ทำไมเวลาหอยตายแล้ว ปากมันถึงอ้าออก หอยที่เราพูดถึงในที่นี้ก็คือหอยสองฝา หรือหอยเปลือกคู่นะคะ ก็อย่างเช่นหอยนางรม หอยแมลงภู่ หอยลาย ลักษณะทั่วไปก็คือจะมีฝาสองข้างประกบเข้าด้วยกัน สามารถเปิดปิดได้ โดยมีโครงสร้างของจุดเชื่อมต่อ คล้ายบานพับที่ขั้วฝาทั้งสอง เกี่ยวกันด้านหลังนั่นล่ะค่ะ แต่สิ่งที่ควบคุมให้เปลือกหอยเปิดและปิดได้นั้นก็คือ กล้ามเนื้อยึดฝา หรือที่เราเรียกกันว่าเอ็นหอยนะคะ โดยทั่วไปแล้วจะมี2ชุด คือกล้ามเนื้อยึดฝาด้านหน้า และกล้ามเนื้อยึดฝาท้ายลำตัว ตอนที่หอยมีชีวิตอยู่นะคะ กล้ามเนื้อทั้งสองนี้จะสามารถดึงให้เปลือกฝาทั้งสองปิดสนิทได้ แต่ถ้ามันตายแล้ว กล้ามเนื้อของมันก็จะหย่อนยาน ทำให้ฝาทั้งสองข้างของหอยนั้นเปิดออกจากกัน แล้วก็ปิดไม่ได้อีกเลยค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการเปิดออกนะคะ เราก็จะเอาหอยไปลวกน้ำร้อนก่อน เพื่อจะทำให้เส้นเอ็นเหล่านั้นหลุดออกไป เราก็เลยเห็นหอยอ้าปากอยู่ในจานแบบนี้ยังไงล่ะคะ แต่เอ๊ะทำไมหอยบางตัว แม้ว่าเราทำให้มันสุกแล้ว ทำไมไม่ยอมอ้าฝาเปิดออกคะ เราควรจะทิ้งมันไปเลยหรือเปล่า อย่างที่คนหลายๆคนบอกกันไหม มันเป็นไปได้นะคะว่าหอยบางตัวเนี่ย แม้ว่าเราจะทำให้มันสุกแล้ว แต่มันจะไม่ยอมเปิดฝาออก แต่ว่าอย่าเพิ่งโยนมันทิ้งไปนะคะ เพราะว่าเรายังสามารถทานมันได้อยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีดินโคลนอยู่ข้างใน หรือไม่ก็ยังไม่สุกดี ถ้าหากว่าเราใช้ความร้อนมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ หอยที่ปิดอยู่มันก็อาจจะเปิดออกในที่สุดค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดในการเลือกซื้อนะคะ เราจะต้องเลือกซื้อหอยที่ยังไม่ตายก่อนนำมาปรุงอาหาร เพราะว่าเมื่อมันตายแล้วเนี่ย มันก็จะไวต่อการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียเป็นอย่างมาก และนั่นล่ะค่ะ มันจะสามารถกระจายไปทั่วอย่างรวดเร็ว แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น เพราะว่ามันมีขนาดเล็กมาก ซึ่งถ้าหากว่าเราทานเข้าไปแล้ว ก็จะกลายเป็นพิษอีกด้วยนะคะ เวลาเราไปซื้อหอยเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองเอามือเคาะๆที่เปลือกหอยตัวที่มันอ้าดู ถ้าเคาะไปแล้วเนี่ยมาจิจะมุ้งมิ้งกับเราคือปิดกลับมาเนี่ยแปลว่าหอยตัวนั้นปลอดภัย แต่ถ้าเผื่อเราเคาะหอยที่มันปากอ้าแล้วเนี่ยแล้วก็เงียบไปเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่าไปซื้อทานนะคะ แปลว่าหอยอันนั้นไม่สดค่ะเอาละค่ะ Did you know ของเราในวันนี้นะคะ ยังไม่หมดค่ะ มีเรื่องราวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามกันต่อไปทาง Facebook Twitter หรือว่าอีเมลนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้ว นิ่มลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปทำอาหาร เดี๋ยวเพื่อนสองคนมาจะโมโหหิว สวัสดีค่ะ
Did you know?